สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาโจรกรรม บ้านสุดแสนที่จะร่ำรวยแห่งหนึ่งนั่นเอง ฉันมีแผนการให้นาย นายจะต้องทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จ โอเค ได้แน่นอนแม็ก เอาละก่อนอื่นต้องเก็บเงินไป ค่อยๆเก็บเงินไป เฮ้ย มีตรงไหนอีกข้างบน นี่ไง เก็บให้หมด เก็บให้หมด อันนี้อยู่ในบ้าน มาเก็บข้างนอกก่อน เอามีตรงนั้นอีกเหรอ มีเยอะมาก เฮ้ย ตรงนี้ โอ้ย กระโดดซะสูงเลย เฮ้ย มีข้างบนอยู่ มีข้างบนอยู่ เก็บแล้ว เก็บเรียบร้อย นี่ต้องกระโดดเข้ามาตรงนี้ สวิตช์อะไรอ่ะ กดดูดิ จะดึง อ๋อ เปิดประตูนี่เอง เอาละ ต่อไป ต่อไป อะไรอ่ะ ชี้มาอย่างนี้ก็ต้องไปดิ อะไรเนี่ย หาน้ำได้สำหรับโรงงานนี้ ต้องไปหาน้ำมาลดสินะ เอาน้ำอะไรมาลดเลยเนี่ย น้ำ เฮ้ย มันเห่าอะไรอ่ะ เห่าใคร อ๋อ เห่าเรา เอาประตูล็อกเข้าไม่ได้ ชิบหายแล้วไง เราจะเข้าทางไหนเลยทีนี้ แต่ว่าเราเก็บเงินก่อน เฮ้ย อันนี้มัน กระบวยรดน้ำ ใช่หรือเปล่าอ่ะ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ ไหนไหนอ๋อ รดได้ รดได้ รดแล้ว นี่ไงต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว ใหญ่โตมีลูกเป็นตัวเป็นตนแล้ว มีดอกแล้ว โอ้ย ปีนขึ้นไปข้างหลังสุดไม่ได้แฮะ น่าจะให้เข้าไปในบ้าน พอเข้ามาแล้ว เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เอาละเข้ามาแล้ว เราต้องเก็บเงินให้หมด เก็บเงินให้หมด ตรงนี้ ตรงนี้อีก โอ้โห แสงเลเซอร์ อะไรอะเราต้องหากุญแจสำหรับล็อกนี้ เอาตรงนี้เข้าได้ เก็บเงิน โอ้ มีความสองเครื่องเอาไปขายได้ไหมเนี่ย ที่นอนมีอะไรเอ่ย โอ้โห คนอยากรู้อย่างเราก็ต้องกระโดดงับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นี่มันห้องลับนี่นะ อ้าว มาถึงตรงนี้ โอ้โห มีแต่ลาวา ระบบป้องกันขโมยหนาแน่นมาก เฮ้ย เกือบเลย เกือบ ขึ้นไป ขึ้นไป ให้ขึ้น ให้ขึ้น โอ้โห ไปขั้นแบบนี้ จำได้เลย ครั้งหนึ่ง เคยเดินไป โอ้ย สะพานขาด ในเมื่อสะพานขาดได้ เราก็ต้องรีบไป โอ้ย โอ้โห เกือบตก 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 อ๋อ ตรงนี้ยังขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้อยู่ ไอ้นี่มันเครื่องอะไรอะ คล้ายๆเครื่อง teleport เลย เอา teleport จริง มาที่ไหนล่ะทีนี้ น่าจะโดดไปไม่ถึง อย่างน้อยก็ขอ เอากระโดดข้าม โดดข้ามไม่ได้ โดดข้ามไม่ได้ อันนี้ น่าจะต้องแบบนี้ แล้วก็โดดไป โดด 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 นี่ไง ได้วิธีแล้ว ได้วิธีแล้ว ต้องใช้วิธีเดียวกัน save ก่อน save ก่อน แล้วก็โดดขึ้น โดดขึ้น โดดไปต่อ โอ้โห jumper ฟู jump ไป ปุ๊บ save ขึ้นไป โดดไป โดดไป โดด โอ้โห เกือบไม่รอด เกือบโดนปัดตก เอาก็เครื่อง teleport อีกครั้งหนึ่ง เอาคราวนี้มาที่ไหนแล้ว เฮ้ย ฟันคนเหรอ คล้ายๆหัวกะโหลกเลย โอ้โห มันคือใครอะตุ๊กตามาสคอต เศรษฐีนี่ก็รวยเนาะ ทองคำขาวหรือเปล่าเนี่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย กดไป กดไป เอา อาปาก แลบลิ้นออกมา แบลบ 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 โอ้โห ไต่ลิ้นเข้าไปเหรอ จะมีอะไรอยู่ในท้องเนี่ย เดี๋ยว ในท้องเป็นบ้านเหรอ สุดยอด มีหมายเลข1 2 3โอ้โห รูปติดฝาผนัง สุดยอด ทีนี้ก็ผ่านเข้าไป ผ่าน กดปุ่ม ตึงดึง นี่ไง แสงเลเซอร์ถูกปิดแล้ว แต่ทำไมตรงนี้มันไม่ปิดตาม หรือว่าต้องขึ้นไปข้างบนน่ะ มันตกมาอย่างนี้ต้องขึ้นข้างบนแล้วแหละ นี่ไงอะไรเอ่ย กด นี่ไงเข้าไปเก็บเงิน เก็บเงินต่อ เรามี300กว่า โอ้โห teleport อีกแล้ว โอ้โห คราวนี้มาห้องใต้ดินเหรอ เดี๋ยว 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 มีรถรางให้ขี่ ขี่เลย ไฟเขียว let's go กด อ๋อ กดเพื่อเปลี่ยนเส้นทาง โอ้ย มาเสียว โอ้ย กด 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 ไปทางนี้ ไม่งั้นทางตัน ไม่งั้นทางตัน กดอันนี้ เอ้า สุดทางแล้ว รวย รวยแน่นอน มีตัง 485 บาท อะไรอะ ถ้าเบรกบ้าๆก้าวมาเพื่อช่วยกัน คือ เอ๊ะ เอาหาย ต้องปีน ต้องปีน แล้วก็โดดขึ้นฝั่งโน้น อ๋อ ถ้ามีคนมาเหยียบเราตายแน่ เอาละมาถึง checkpoint อีกจุดหนึ่ง เราต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง อะไรเอ่ยอีกแล้ว คือ ต้องโดดขึ้นอันนี้ แล้วก็รออีกอันหนึ่งมาตกลงมา แล้วเราก็โดดขึ้นอีกอันหนึ่งไป นี่ก็ถึง เอาขึ้นลิฟต์เหรอ ลิฟต์ ตื้อดึง ลิฟต์จะพาขึ้นไปชั้นบนสุด เอ๊ะ มาแล้ว ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นโคตรกว้าง กว้างมาก กว้างกว่าห้องน้ำบ้านอีก กุญแจ กุญแจ ไอ้กากบาทนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ กระโดด โอ้โห นึกว่าให้เหยียบ ขึ้นไป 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 นี่ไงกุญแจ เจอกุญแจแล้ว เก็บตังค์ก่อนเก็บกุญแจ ไขตรงไหนนะ ตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บ โอ้ย เป็นท่อแอร์ ต้องเดินตามท่อ นี่มันห้องอะไรอ่ะ มันคือผีเลยตัวขาว น่ากลัว น่ากลัว นี่ไง เก็บเงิน เก็บเงิน บุ่ม เอา กดไป ไฟดับเฉย พอไฟดับเราก็เข้าไปได้อะสิ อย่างนี้ เอา ไต่ขึ้นเหรอ ไต่ขึ้นอีกแล้ว นี่มันห้องใต้หลังคา เอา แล้วก็ลงมา อ๋อ ตอนนี้เรามีกุญแจแล้ว เปิดประตู เฮ้ย อะไรอะ กล้องวงจรปิด มีผู้บุกรุก มีผู้บุกรุก ตรวจพบผู้บุกรุก คิดจะมาขโมยของเหรอ ต้องโดนนี่ เอ๊ะ ทำอะไรอะ แสงเลเซอร์ เราจะไปยังไงเลยทีนี้ แสงเลเซอร์แค่นี้ไม่ขนามึงหรอก นี่ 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 โดดข้ามผ่านมาอย่างง่ายดาย แล้วก็เปิดประตูได้สำเร็จ เอา ไม่ใช่ประตูนี้เหรอ ประตูนู้น ต้องกลับ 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 โอ้โหชักโครกทองคำมันนั่งยังไงเลยทีนี้ ชักโครกใหญ่กระตูดอีก เอา โอ้โหฉันลงไปตามชักโครกโอ้ยเจออะไรเหลืองๆปะเนี่ยโอ้ ข้างในชักโครกสะอาดโคตร วิ่งต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปให้ขึ้นไปข้างบน ย่า ปีนได้ปีนได้ โอ้โหถ้าตกลงไปเริ่มใหม่เลยเนี่ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะ โอ้โหแสงเลเซอร์ไฮเทคขึ้น แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้ต้องเอาแสงเลเซอร์มาสัก100 อันถึงจะทำอะไรได้เนี่ย เอากุญแจล็อกด้วย ต้องหากุญแจเมื่อกี้ไม่เจอ แสดงว่าต้องอยู่ฝั่งนี้ เอาล่ะครับก็ขอจบไว้ก่อนดีกว่าถ้าหากหากุญแจเจอแล้วเราจะมาทำคลิปต่ออย่างแน่นอน แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ